สวัสดีค่ะ พี่น้องบอกป่ายมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เป็นคิวน้องมานา check sound นะคะ เช็ค เอ่อ ทดสอบใหม่หน่อย เอาเกริ่นด้วย
ดอกเจียวกำลังเรียน
อุกอังกับมาบัดนี้ เอาพัดลมมาพร้อม ไหนล่ะ สวัสดีจ้าอู้ได้เงินพร้อมขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะมึงสิจำแบบนี้ล่ะ
ต้นของมันคุณไง
จะมาฝากแต่อัน
อย่างอ่ะ
สวัสดีพี่น้องทั้งอำเภอ
อ่ะเอามาฝากแต่ว่าจ่ายเงิน
เออมูลไส้สุขูสุข ไส้มูลสนุก พอญาติบ่ขำนะนะ
ลงน้ำตู้บอลเก่ง
มาหอด
ตรงนี้แหละมันได้ยินชัดแล้ว ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ได้ล่ะ อาจารย์เอาอีกสักสองผลงานเพลงนี้
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าตื่นเต้น
ละฝนตกห้อยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอย ผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มจุมจี พ้นปีนี้ขึ้นเบิ่งฟ้า ยามเดือนห้าตั้งคาบานเอ้ย ละคือเห็นดี คือเห็นสาวผู้นั้นที่เคยมาเกาะกินเกี่ยว ละเคยได้ห่วงทางเที่ยวปากกะเจียว แต่ข้าว นั้น ลูกบอลซอยกันได้ครับเด้อ
ทดสอบเสียงจากน้องมานะเพชรเมืองกุยจ้า อาสู่เขาบักละ
ฝนตกลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยหำดอกม่วง เกิดทอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวหน้าดอกดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกาฝนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกา ฝน หนีไปบนเป็นแมงกี่นอนใส่แวน้องคุณหนีไปพ้นเป็นแมงกีนุนใส่ละน้องคุณหรือแม่คุณมีบุญคุณหมู่มีสู่ผู้รวยย่ำฝนสวยก็ย้อมคอยมาหาเรื่องหัวหน้าบ่เลี้ยวเคยเกี่ยวดอกกระเจียวก็เลี้ยวมาเจ้าสีแดงสีขาวก็เจ้ามาเกี่ยวย่ำฝนเที่ยวก็เที่ยวตรงดินคอยเจ้าอยู่นา ดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวขึ้นบ้านเอา ลืมละพอหัวหน้าผาเคยพักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวไอ้เคยฝากเอา ยามแลง ไปทางแรงก็แทงก็ผมเลยบ่มาตองไปทางแรงก็แทงก็ผมเลยบ่มาตองเขาทำน้อง ต่อตังเอาแต่ตั้งติดต่อเราหายยังมันใส่บ่เคยเกี่ยวดอกกระเจียว ดังแม้ลืมหาไม่เจอเดียวโอ้ไม่ดอกกระเจียวลืมน้องนาลาแววเรือไร ฝนตกลิ้นย้อยน้ำตาไอไม่ไหลอยากรู้เจ้าอยู่ทางไหนจดหมายบอกมา ไปแน่ใส่นอรอไปแน่ใส่นอรอไอ้ยังก็ว่าเจ้าเจ้าว่าดอกกระเจียวดอกกระเจียว เจ้าเดียวคนละโอ้ มานี้จง อยู่ใส่ น้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ สวยๆให้จักบาทนะคะ อ่า
อ่าผู้น้อยๆจะว่าเสียงตาใสมาลองหาข่อยผู้บักแง่เสียงข่อยก็ปีปีอยู่
คุณครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอ
เราไอค่ะ
ไซมูลพี่ยักษ์ขออนุญาตเปิดไฟ
เปิดไฟ
พัน เดี๋ยวมาสั่นหยาง
อุ้ยพี่น้องเขาคือมีแต่พูดเป็นตาหักตออแอะแอะแต่พี่น้องทาง
ได้ได้ละมื้อนี้
พอเยอะ
ยโส จ้า
มั่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าว่าเปิดไฟมันคือรายการอันนั้นแท้
รายการหยัง
เทคมีเอาเมียเปิดไฟ
<laughs> ถ้าคุณชอบ
เปิดไฟไว้
เปิดไฟไว้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
คุณแม่แล้วมัก เอฟซีน้องกะหลายเด้อพี่น้อง
ร่วมกับ เครื่องดื่มสมโอที ใส่ละพิธีกรครูขอไปใส่ละประเทศนี้
จ้าจ้าจุนี่ก็ได้จ้า
น้องยังครับ
ฮะ
ชื่อ
วันนี้เครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลกระทินวิตามิน
บีสิบสองค่ะ
บี หก ด้วยลูก
บีค่ะ
สองบี สิบหก รวมวิตามิน
ขอบคุณ
บี นะครับร่วมกับ สารสกัดจากโสมนำเครื่องดื่มดีมาฝากให้กับพี่กับน้องขออนุญาตอยู่ตรงมิกเสียงร่มสีแดงๆนั่งยุหันลุกขึ้นก้อนพี่น้องลุกขึ้นก้อนลุกขึ้นจากบาทแน่ลุกขึ้นจากบาทแน่นั่นละ
โอ้ยสิใส่เพิ่นไปใส่ละพอ
ลุกขึ้นแล้วหันหน้าไปทางนั้นครับต่อสักสามแถวครับสามแถวแจกเครื่องดื่มโสมโอที
ชีวิตโอเลย
ไงบ้าง
โอ้ยเนาะ
ไปลูกสาวคนนี้
โอ้ยอยาก
มีคนละ
ไป
หนึ่งขวดค่ะ
ไป
แต่วันนี้เราจะทำการเปิดขวดนะครับหลายขวดหลายคนเราใส่ยาใส่ยาในเพราะคือสิเปิดขวดหรอ
โอ้ยอยากมี โทรศัพท์จากสองเครื่องเด้เครื่องหนึ่งเอาไว้ไล่ให้ซุมเจ้าเบิ่ง เดี๋ยวเครื่องหนึ่งถ่ายคลิป
ไม่ใช่นะครับเป็นเราอยากจะเปิดขวดให้กับท่านนะครับเพื่อริมชิมรสลองเบิ้งพี่น้องกับเครื่องดื่มเย็นๆที่เขาแช่ไว้
หาเงินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้อ่ะไม่ไม่อยากลงไลฟ์เลยนะ ไม่อยากลงไลฟ์เลยเสียดายคนดูอ่ะ
อ้าว ยืนยังมองนี้ไปกินแล้วสักกันพี่น้องครับไปหยิบเอาคนละหนึ่งขวดนะครับหมดแล้วหมดเลยมีจำนวนจำ
กำลังให้กำลังใจน้องเยอะเลยแต่ว่า อีกเครื่องหนึ่งก็ก็ต้องก็มีเครื่องเดียวเนาะก็เอาไว้ถ่ายคลิป
จำกัดค่ะ
ดื่มวันนี้ถ้าวันนี้ ยังรับไม่ได้วันพรุ่งนี้ไปเอาที่
ยังลงเนี่ย
ซื้อใหม่
เออไปซื้อใหม่อยู่ที่
เหลือช่วงท้ายอ่ะ
ร้านสะดวกซื้อค่ะ
ที่มีตู้แช่นะครับเออไปหาซื้อได้ราคาเพียงขวดละ
หลายๆเพลงของปล่อยไฟจับเพลงไปปล่อยไฟเลย
สิบบาท
สิบบาท
เออ
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานมันนั่น
เท่านั้นขวดขนาด
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน
เป็นร้อยหนึ่งค่ะ
ว้าย
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
ว่าแมนมันคนละค่าย
ขอพรพระวสัย
ขวดขนาดใหญ่ปริมาณที่มากกว่า
อ่า
เออได้
บุญคุณเอวร้อยมันนั่นโอ้ยเบิด
เออ แล้วก็จะเลือกสิบปัด
นี่จับจับจับก่อนลำของไอ้ปล่อยไฟเลย
ขวดขนาดใหญ่กว่าของเรายี่ห้ออื่นราคาขวดละสิบสองบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เราจะขายขวดละ
แมนมันแก้วมาดซุ่มเนี่ยแก้วเสียงยังมามาทางนี้เบิดเลย
แก้วเสียงไปทางนี้เบิดเลย
สิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับขวดละสิบบาทสิบบาทสิบบาทพี่น้องอยากให้แซ่บอยาก
คือแห้ง เงาเสียงไหมนี่
เทเหล้าขาวบักสองสาว
ให้นัวนะครับเอออย่าลืม
ใส่ผงชูรสหลายๆจ้ะ
ตาย
เอาก่อนนี้อีกเด้อไปหันมาเลยพ่อให้โจรเรา
ผู้ใดว่าใส่ผม
อยากให้
เทเหล้าขาวบักสองสาวลงในแก้วเมาอีกแล้วบักโสตายไกล
เมื่อนี้กินที่
เมื่อได้กินที่
บ้านเนี่ย
อันแซ่บนัวอีกก็หาซื้อได้อยุตัน
แก้วแดแก้วนี้
ร้านตู้แช่หรือร้าน
อะไรล่ะแก้วนี้
สะดวก
เดี๋ยวเธอยังนี่ละ
ซื้อทั่วไป
ค่ะ
เพื่อให้ปล่อยฝ่ายเป็นคนหามึง
มีจำหน่ายขายกับพี่กับน้อง
คอยพ่อขากล้องผู้ใดไว้นี่ละบัดนี้ผู้ใดเรื่องไว้บัดนี้มึงตายเพราะยูทูบเบอร์
เป็นรับเดินรับเดินแก้น่ะ จัดเลย
นี่ได้โจทย์ใหม่มาแล้ว
พ่อดีกับกล้องคอย
โจทย์ใหม่มาแล้วครับพี่น้อง
โจทย์ใหม่มาแล้ว เทเหล้าขาวอะไรเพลงอะไรมันซื้อเพลงอย่างไงวาน
เอาไปเลยนะครับลูกกัดสวนลอยเลย
โอกาสสวนลอยเลย
อ่ะ
แก้วนี้เดี๋ยวเธอหรือยังสัก
แก้วนี้บอก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ปะเอาลงแวงแต่
ยิ้มยังหันหน้าที่จะของพี่ไหม
อันบอโจให้โจทย์ใหม่มาแล้วเด้อค่ะเพลงใหม่
เอ้าไปหันกล้องหันมานี่
ขอบคุณเราทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับวันนี้เป็นงานสำคัญนะครับทราบว่าเป็นงาน
ตอนนี้ ต้องซ้อมเด้อค่ะ ซื้อเพลงซื้ออย่างไอ้โจอันให้ร้องเพลงอัน
งาน ฉลองวันเกิด
เทเหล้าขาวลงอะไรสักสองแก้วอย่างนั้นนะ
วันเกิด ของพระเดชพระคุณ
มันมาคือเฮาบ่
แก้วนี้เดี๋ยวที่รัก
มันมาเฮ็ดที่เพิ่นเองคือเฮาบ่
บอกว่าเขาหาเอาเนาะ
ไปหาลองไปแน่
เออ
โอ้ยแม่เอ้ยเอาเพลงนี้มาลอง
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน
ครับ
แก้วนี้เดี๋ยวที่แรกคนรักไม่ยุ่งคนละเพลงสาว
เป็นเหมือนอื่นเนาะนะครับเหมือนอื่นได้ไม่ดีเป็นการเฉลิมฉลอง
ไป
นะครับ
ลองเนี้ยพันไหนอยู่
พระเดชพระเดชพระคุณนะครับท่าน
หลงอยู่เฮ้ย
เออเออ
แปด
ท่าน
เออเออ
สองหนคนสองใจเออแปดสองหนคนสองใจทีมเลยหลง
พระราชคุณนี้เป็นรุ่นนา เออ
แปด
เนาะ
เอา
สองหนคนสองใจพะนะ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาลูกหลานที่โอกาสมายามพี่ยามน้องทางอำเภอไซมูลพี่น้องจากจังหวัดยโสธร
ไปไปอันจัดของแต่งหน้าได้แล้ว
นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลย
ไปโอเคค่ะพี่น้องไปแล้วเด้อขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจน้อง
และพรุ่งนี้นะครับเราทำการเปิดขวดให้กับท่านนะครับได้ลิ้มชิมรสกันดู
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยได้ตีบหมานตะเวนเถอะวะ
หากที่ไม่แจกกันจะลืมอีกละ
เฮ้ยสะอ่อนเด้
ไปที่ ร้านตู้แช่
โอเคค่ะไปแล้วพี่น้องพี่น้องปองไปสุขุสุขคนไปแล้วเด้อ
ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละ สิบ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม
ขวดประมาณ ใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นนะครับและตอนนี้ยังขายอยู่ที่ขวดละสิบบาทอยู่เนาะ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะที่อันฝ่าวลงไลค์ก่อนเพราะว่าจะถ่ายคลิปเพราะว่าก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วจ้า
นะครับอ่ะตอนนี้ใกล้เวลาเวลาที่ที่มาเปิดการเปิดตู้แช่นะครับในทีมงานยูทูบเบอร์ทีมงานน้องอุ๋งอิงก็จะได้เข้าไปเอาแป้งเข้าหน้ากับแป้งคิวได้บาทหนึ่งสักวันพี่น้องเนาะนะครับ
ผู้ใดอยากให้ไลค์ผู้ใดอยากให้ไลค์ <laughs> ไลค์พร้อม ถ่ายพร้อม มาเลยค่ะสนับสนุนมาเลย ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอย่าข้ามโฆษณานะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ